สวัสดีค่ะพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะอ่าอันนี้นะคะเรามาติดตั้งตัวตัดหญ้าใบวายนะคะ ติดแมคโคร ตัวนี้ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะคะอ่าแล้วก็แมคโครที่เรามาติดในวันนี้นะคะ เป็นแมคโครเจ็ด พี ซี เจ็ดสิบห้านะคะอ่าเดี๋ยวเราให้ดูนะอ่านี่เป็นยี่ห้อโคมัสุนะคะ พี ซี เจ็ดสิบห้านะคะ ก็ตัวตัดหญ้าใบวายที่เราใช้ในวันนี้ก็เป็นหน้ากว้างหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะคะอ่าเรามาดูรอบการทำงานนะคะอ่าทดสอบระบบ อันนี้ส่งงานให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ลูกค้าให้มาติดตั้งให้นะคะอ่าอ่าโอเค ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ตัวตัดหญ้าใบวายแบบติดแมคโครนะคะ สนใจแบบนี้นะคะ ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ